เน้นถูกหวยใส่ 9 ใบครั้งแรกที่นำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์พิณแนะนำให้ใส่ 9 ใบค่ะ เลข 9 เป็นเลขของดาวพระเกตเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้เราอยากมีโชคลาภถูกหวยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเรา ยิ่งถ้าเป็นธนบัตรใบละ 50 บาทยิ่งดีเลยค่ะธนบัตรใบละ 50 บาทจะมีรูปเรือสำเภาเรือสำเภาหมายถึงมั่งคั่งเหลือเฟือบริบูรณ์และใส่เป็นเวลาอย่างน้อย 3 วันค่ะแต่ถ้าใครอยากจะใส่ 5 วัน 9 วันได้เลยนะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ 3 วัน ให้เขาเป็นเงินเย็น เงินเย็นหมายความว่าเงินที่นอนอุ่นๆอยู่ในกระเป๋าสตางค์ไม่รีบร้อนออกไปไหนนะคะ และหลังจากนั้นใช้ความลับของการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ว่าเราเป็นเจ้าของว่าเราอยากได้ในเรื่องของอะไรนะคะ ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบนอกจากจะออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีพุทธคุณให้ครบค่ะหนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียานำโชคพร้อมมีเครื่องรางดึงดูดเงิน ซึ่งพินจะมีเคล็ดลับของการเปิดใช้ให้เฮงให้ปังอย่างละเอียดนะคะจัดส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ ซึ่งเคล็ดลับของการให้เงินอยู่เย็นเป็นสุขในกระเป๋าสตางค์เป็นเวลาอย่างน้อย 3 วัน ก็เป็นอีกหนึ่งความลับค่ะที่อยู่ในหนังสือชีวิตมั่งคั่งได้กระเป๋าสตางค์ใบเดียวที่คุณคาเมดะจูนิชิโร่ได้เคยพูดไว้ในเรื่องศาสตร์ของการเงิน และเป็นความลับของการ self talk ใส่พลังงานที่ดีนำพาความโชคดีหนุนการเงินโชคลาภมาให้กับคนเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะพินจะมีเคล็ดลับอย่างง่ายๆจัดส่งให้ไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ